ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกหกค่ะ ก็ แฟนๆคอมเมนต์อยากสิฟัง หนุ่มยาวสาวสั้นค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจร้องผู้เดียวอาจารย์ดาวอ่าบ่อยู่เป็นหน้าที่ของพิมพ์ใจผู้เดียวเลยโอ้บักสองสามหน้ากระดาษเลยค่ะ สัญจาพี่มาขอขึ้นนี่ไหม โปรดให้อภัยพี่หน่อยนะ พี่ยอมรับผิดแล้วขวัญตา ที่ทำบ้าบ้าเพราะรักตัว อย่าเฮาจ้าพี่มาขอคืนนี้ไหม อยากให้อภัยพ่อทุนหัว แต่น้องเสียไปจนหมดตัว ความชั่วพี่ทำมันซ้ำแหง แพงไอ้ลาจะถือสาเรื่องเก่า แพงไอ้ลาจะถือสาเรื่องเก่าให้อภัยเถิดเจ้าจะเมากุ้มขึ้นคม ในไอ้ต้มให้งมรักคนเดียวเลยบอกกันมาเหลียวปล่อยให้นางคอยเกิด สัญจาสัญญาน้องลืมแล้วนี่ นัดพี่เดือนหกให้ไปขอห้อง ทำไมน้องสันจึงไม่รอ เงินพี่ขายปอเลยหมดไป อย่าหจ้าสัญญากับน้องเดือนหก ฝนตกลงมาถ้าบ่ไหว คอยพี่บ่มาเจ้าช้าไป เลยตัดสินใจต้องแต่งงาน น้องคันลาง คันลาเอ้ยถือสาธุพี่ น้องคันลาเอ้ยควันตาสู่พี่ให้สุขีเถิดน้องทางอายบ่ว่าหยัง ให้ไรชังของแต่ความสุขอายสิขอทนทุกข์ก็ต่อไปพระนางน้อง สัญจาสัญญาน้องลืมแล้วนี่ นัดพี่เดือนหกให้ไปขอห้อง ทำไมน้องสันจึงไม่รอ เงินพี่ขายปอเลยหมดไป อย่าเฮาจ้าสัญญากับน้องเดือนหก ฝนตกลงมาถ้าบ่ไหว คอยพี่บ่มาจะช้าไป เลยตัดสินใจต้องแต่งงาน น้องคันละเอ้ยควันตาสู่พี่ น้องคันละเอ้ยควันตาสู่พี่ให้สุขีเถิดน้องทางอายบ่ว่าหยัง ให้รอยช่างคล้องแต่ความสุขอายสิขอทนทุกข์ก็ต่อไปพระนางน้อง ง ค่ะมาฟังสายตาพิฆาตต่อกันแล้วกันค่ะ อันนี้เคยประสานตาอายขึ้นเดือนหงายฟ้ากระจ่างตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปันได้อุรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้าผู้คืนที่ข้าเขามองกันเป็นสะบัน บ่หูสูง จากกระกลอกหรือลวงนำมาท่วงอยู่สู่มือ คือตาอาย ส่องบ่วาง โอ้ย นี่นา ตามองตาพาอุระไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์ออกเกตจำนงว่าตานั้นคงให้ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงังเหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอในละเมอทุกเวลาเป็นปริศนาไม่รู้ว่าใคร สบตากันมันต้องมีความหมายระแค่ระคายที่กูหัวใจฟานเปือน ตามองตาพาอุราวานชื่น ใครจะฝืนถูกรักเกินปีเดือน ยิ่งนั้นวันรักก็ยังมาเตือนน้ำวันนับเดือนรักเลยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันเหมือนน้ำมันมาลาดไฟ มันร้อนร้อนแทบจะทนไม่ไหว สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาหากันแน่ หมายมาขาหรือมาหากันแน่พ่อมองเห็นแก่นแท้ในเล่เหลี่ยมตา จันจำฟ้ายังมีเมฆมาบังประสาอย่างตาคนสิบ่มีแนวเปื้อน เลือนล่างได้เอาใจออกข้างปล่อยให้ตาหันข้างบ่มาจ้องลำแยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตาหอง ให้มองจ้องกันทุกเมื่อแต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมิน เขามองผ่านทำให้เราไว้เกินก็ไม่เผชิญสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าตาพี่พิฆา มองแล้วบางอาจเป็นเพชฌฆาตรำไป น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหลทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอดจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมา หมอสนิทจะไม่คิดมุสาเอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจใต้ด่านตาพิการสองหน่วย ใจใต้ด่านตาพิการสองหน่วยเดี๋ยวไปใส่อีกด้วยบ่กินคำแรม เอาไก่แชมตาพิฆาตทั้งสองบอกไก่มองสาวใดจังสิสมใจน้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆค่ะตอนนี้มาแต่ยโสเมื่อยอยู่ค่ะก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ